แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรผสม ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนมเหลือในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังแผ่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพระเรียนจนสิ้น หยดถึงน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรผสม ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนมเลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังแผ่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพระเรียนจนสิ้น หยดน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย